หมุนไปดิ หมุนกลับคืนหมุนอีกข้างหนึ่งหมุนกลับหมุนกลับอีกข้างหนึ่ง
ไม่ถนัดไม่ถนัด ไม่ถนัดไม่ถนัด
เอาเราหมุนหมุนด้านนี้เนี่ย
ก็ตัวมันไม่ถนัดไง
รถเกี่ยวครับรถเกี่ยว
ยอด
ดิฟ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 
สุดยอดมากเลย เราสามารถดิฟดิฟได้เลยอ่ะ
<laughs>
เอาลอง ลองถอยหลังลอง
ดูหน้ากันชัดๆนะครับนี่ใครเดี๋ยว เปล่า
เดี๋ยวจะลอง
แรงครับใช้ดีครับ นี่
เอาด้านไหนเดินไปอ่ะ
ก็เอาข้างหน้าเดินก่อน เอาข้างหน้าเดินไปเดี๋ยวค่อยไปกลับ
ด้านไหนเดินไป
ด้านนี้แหละ
หน้านี้แหละ
ไหนลองดูดิ
ถ่างเฟรมให้ดูหน่อยดิ
ฮะ
ถ่างเฟรมให้ดูหน่อยดิ
เออเดี๋ยวทางให้ เดี๋ยวทางให้
เดี๋ยวช่างเหี่ยวจะถ่างเฟรมให้ดูครับ
มันไม่ถนัด control
รุ่นเนี้ยเฟรมเฟรมยืดเข้ายืดออกได้นะครับ
สุดแล้ว สุดแล้ว
เอาเข้า
เออโดนพี่จิวซะ
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวปิดฝาถังก่อน
มันเร็วจริงๆเลยเนาะ เร็วกว่าตัวนั้นอีก สูสีกันเลยอ่ะ
ตัวนั้นมันตัวญี่ปุ่นนี่น่ะ
ใส่ใส่เสื้อ safety ให้มัน
ฮะ
ใส่เสื้อ safety ใส่หมวกกันน็อก
เฮ้ยถ้าลองต้องลงมาดิ
ลืมลืมลืมตัวลืมตัวโทษทีครับโทษทีโทษทีครับ
<laughs>
ลืมตัว
ไม่เป็นคนเลย
เสี่ยท็อปบอกตัวนี้ใช้ดีนะครับคล่อง คล่องนะครับขับคล่องครับ แรง
แต่ดูเหมือน แต่ดูเหมือนตัวเดินเข้ามันจะช้าหน่อยนะ
แรงนะครับ แรงครับเสี่ยท็อปบอกแรง น่าใช้นะครับคันนี้ เฟรมนะครับเฟรมก็หุบเข้าหุบออกได้นะครับ หุบเข้าให้แคบแล้วก็ขยายออกได้นะครับเฟรม คันนี้
อันนี้ทำนั่นก่อนนะโปรไฟล์นะ
ถ้าเพิ่มเติมมันตอบสนอง
โปรไฟล์เดี่ยวๆค่อยแล้วก็โปรไฟล์คู่
ผู้ใช้นะครับ เหมือนกันเนาะ
ก่อนที่ทำภารกิจ
เร็ว เร็วไหม เร็วเร็วนะ
ผมไปประชุมอยู่
ผมว่าเร็วนะผมมาเล่นเมื่อวานแล้ว
ไม่ได้ดูเขาไม่ได้ดู
ไปประชุมอยู่เมื่อกี้
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผมบอก
ต้องนั่งดูเขาก่อน จะเรียน เป็นไง
ที่จริงแล้วต้องให้อยู่เนี่ยเนาะ
ถึงจะไม่ได้บอกหลายรอบ อยู่ด้วยกันนี่หมด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ่ายโปรไฟล์บวก